ส่วนเมื่อช่วงเช้าวันนี้ครับท่านนายกนะครับก็นำคณะรัฐมนตรีรวมทั้งผู้นำเหล่าทัพนะครับเดินทางไปร่วมรดน้ำขอพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับที่บ้านพักสี่เสาเทเวศร์นะครับบรรยากาศก็คึกคักกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเปิดบ้านพักสี่เสาเทเวศร์นะครับให้คณะบุคคลเข้ารดน้ำแล้วก็และร่วมอวยพรเนื่องในวันสงกรานต์โดยท่านนายกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมรดน้ำขอพรพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับนายกนะครับกล่าวยกย่องพลเอกเปรมด้วยความตระหนักดีในคุณูปการในความเป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์สร้างสรรค์ทำเพื่อประเทศชาติทำประโยชน์ต่อส่วนรวมรวมทั้งปฏิบัติหน้าที่ถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดจึงสมควรเป็นแบบอย่างที่ดีในการยึดถือปฏิบัติตามหน้าที่อย่างที่พลเอกเปรมได้ปฏิบัติมาครับ
ครับ
เวลาที่ผ่านมาพวกกับผมตระหนักดีว่า ท่านเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติในความเป็นผู้นำ ซื่อสัตย์ ด้วยความรู้ความสามารถ และได้สร้างสรรค์ประโยชน์ให้บังเกิดแก่ส่วนรวม รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ ในการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้ และสมควรที่พวกกับผม จะได้ยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติต่อไป ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ พวกกระผมขอน้อมจิตอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ท่านประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษประสบแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
ครับส่วนพลเอกเปรมนะครับก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่มาร่วมในงานวันนี้ครับด้วยความระลึกถึงกันซึ่งในวันปีใหม่แบบไทยๆก็ถือเป็นแบบอย่างที่สำคัญเพราะว่าการดำรงวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ ขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็กำลังรักษาชาติด้วยความรักความสามัคคีและความสุขนี่คือสิ่งที่พลเอกเปรมบอกนะครับซึ่งสิ่งที่นายกรัฐมนตรีทำอยู่สมควรเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนพร้อมขอให้ความตั้งใจของนายกที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติประสบความสำเร็จด้วยดีและขอให้มีกำลังใจทำงานเพื่อประเทศขอไปครับเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ
นายก และทุกคนที่มา ด้วยความระลึกถึงกัน วันปีใหม่เนี่ย แบบไทยๆเนี่ยเป็นวันที่สำคัญ วันหนึ่ง ปีที่แล้วผมก็พูดว่าการดำรงวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติ ตอนนี้นายกก็กำลังรักษาชาติ รักษาประเทศของเรา ให้มีความรักความสามัคคีมีความสุข ก็นับว่านายกได้ทำหน้าที่ ของคนไทยแบบไทยๆมาโดยตลอด สมควรที่ เป็นแบบอย่างของ ประชาชนในประเทศของเรา ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แบบไทยเนี่ย ก็ผมขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พวกเราเคารพนับถือ จง อำนวยพรให้นายก และประชาชนคนไทย ผบ.เหล่าทัพ รัฐบาล ตำรวจแห่งชาติ และ นายกรัฐมนตรีครอบครัว จงมีแต่ความสุข มีความสดใส มีความ มีกำลังใจที่จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา และขอให้ทุกอย่างที่นายกอยากทำให้ประเทศของเรา ประสบผลสำเร็จด้วยเร็ว
วันนี้นักข่าวสังเกตว่าหายไปหนึ่งท่านนะครับก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนักข่าวก็เลยไปสอบถามกับพลเอกประยุทธ์ว่าวันนี้ท่านรองนายกหายไปไหน
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า วันนี้ท่านไปตรวจสุขภาพนะครับติดภารกิจก็เลยไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้ แล้วก็วันนี้บรรยากาศของการ ที่ไปขอพรนะครับที่นายกรัฐมนตรีนำคณะเข้าไปรดน้ำขอพร ก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับพลเอกเปรมก็ให้พรกับบรรดาคณะรัฐมนตรีแล้วก็บรรดาผู้นำเหล่าทัพด้วยนะครับ
อืมครับก็ เดี๋ยวจะมีภาพด้วยนะครับในช่วงที่พลเอกเปรมนะครับฉีดฟอกกี้เนี่ยใส่กับบรรดาสื่อมวลชนนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้ก็ไปรดน้ำขอพรด้วยนะครับก็ถือว่าทำตามนโยบายของรัฐบาลนะ
กับ อ่ะ ครับก็ประหยัดน้ำเพราะว่าเขาอยากจะให้ลองเปลี่ยนจากปืนฉีดน้ำมาเป็นตัวของฟอกกี้นะครับเนี่ยนะฮะ
รณรงค์ ครับ
อ่าอันนี้จะเอาไว้ใช้ตอนรดน้ำต้นไม้
ครับ
หรือไม่ก็พวกไม้ประดับที่มันแขวนเอาไว้ตามบ้าน
ครับก็ช่วยประหยัดน้ำนะครับเพราะว่าปีนี้เองประเทศไทยก็ประสบกับปัญหาภัยแล้งครับ
ครับผม